สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆป้าจ๋าพามาเบิ่งเป็ด ไก่เป็ดไข่เป็ดไข่เป็ดไก่ไล่ทุ่งเนาะค่ะสิเดินทางไปมุกดาหารในค่ำคืนนี้ไปไปไปเลาะกับป้าจ๋า
เป็ด มีเป็ดกากี เป็ดเทพเนาะค่ะ เป็ดเนื้อเป็ดไข่เนาะค่ะ ที่จริงเป็ดไข่เพิ่นมีหลายสายพันธุ์ได้ค่ะ เป็ดไข่ เพิ่นมีพันธุ์กากีพันธุ์ อิหยังฟลอริดาบ่อิหยังนี่นะป้าจ๋าว่าผิดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ อันนี้เพิ่นเป็นชื่อภาษาอังกฤษซะส่วนมากเลย แล้วป้าจ๋าแห่งความจำดีเลิศประเสริฐศรีแล้วก็ เป็ดเนื้อเนาะค่ะ เป็ดบาหลีนะ เป็ดบาหลีกินเนื้อนะคะ อันนี้ป้าจ๋าเอาให้เบิ่งสำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่จะเลี้ยงค่ะนะสบาย เลี้ยงไว้กินไข่ เลี้ยงไว้เอ่อกินเนื้อ อันนี้ค่ะ เป็นเป็น อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ที่ป้าจ๋าส่ง อีกอย่างหนึ่งที่ป้าจ๋าส่งนะคะนี่ค่ะ พอดีมีเป็ดไข่มา อันนี้ไว้นะ เป็นเป็นของลูกค้านะคะ เป็นของลูกค้า ก็เลยป้าจ๋าถือโอกาส แต่ว่าเพื่อนสิมาผสมอยู่กับคุณของคุณยาย ผสมกับของคุณยาย ปกติเพื่อนจะเอามาเป็นร้อยๆแบบนี้เนาะค่ะ ปกติแต่ว่ามีฟาร์มประจำอยู่แล้วนะคะ นอกจากถ้ามาฝั่งทางทิศอ่า ใต้เนี่ย ก็เสียมาพักไว้บ่ต้องไปฟาร์มแม่แบบนี้ค่ะนะคะ มีค่ะ ถ้าสำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจทักถามป้าจ๋าเรื่องเป็ดไข่เป็ดไล่ทุ่งได้นะคะป้าจ๋ามีคือกันเด้อค่ะเด้อสอบถามได้ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ เป็ดไข่เป็ดไล่ทุ่งเป็ดอัน บาหลีเนาะค่ะ ป้าจ๋าย่านเอ้ยชื่อพิษป้าจ๋าจำชื่อเป็ดเชอรี่ เป็ดเชอรี่บ่ เป็ดเนื้อนะเป็ดคอยาวนะ ส่วนเป็ดไข่นี่เพิ่นมีหลายชื่อหลายสีใช่ไหมมีสีนวลสีฟ้าสีเอียงแบบนี้ค่ะนะสีดำมีหลายๆสีเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดอ้าวสำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะอ้าวมีนายแบบมา อันที่จะอยากเลี้ยงเป็ดนะคะ สอบถามป้าจ๋าได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีแต่ไก่ไข่สาวนะคะ เป็ดมีทุกชนิดนะคะสำหรับเป็ดติดต่อสอบถามได้นะคะ เป็ดไม่แพงนะคะ เป็ดราคาไม่แพงเหมือนไก่นะคะ ส่วนไก่ราคาจะขึ้นอยู่ตาม บริษัทแม่นะคะ ปีกปีกย่อยส่งหมดนะคะ ปีกย่อยส่งหมดนะคะ ทางผ่านก็ส่งพร้อมส่งนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสำหรับวันนี้ป้าจ๋าขอบคุณนะคะ ได้โอกาสป้าจ๋าก็เลยเอามาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ พอดีมีแต่ว่าอันไปกลางค่ำกลางคืนมันถ่ายบ่ได้ค่ะ เป็ดเพิ่นก็ตื่นแล้วก็ เป็ดชอบบินเนาะค่ะ เป็ดบ่ชอบบินป้าจ๋าก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะค่ะ อันนี้ป้าจ๋าเอามาให้เบิ่งนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเสียงลูกน้องป้าจ๋ากระเจียวเจ้าเจ้าแน่ ป้าจ๋าจะพามาให้ดูเป็ดนะคะ ไม่อยากเห็นปานใดเนาะจ้ะเพราะว่าเป็ดไปจับมากลางคืน อืม เป็ดไปจับมากลางคืนรุ่นนี้เลยเนาะจ้ะกากีแล้วก็อีหยังพูดภาษาอังกฤษป้าจ๋าต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ อ่าทั้งเบิดสามร้อยตัวเนื่องจากเป็นหยังคือถ่ายบ่ได้เป็ดมันบินเลยจ้ะมันบินแล้วมันขี้ตกใจเนาะค่ะเพิ่นบินแล้วเพิ่นสิขี้ตกใจ นี่สวยๆนี่ ต้องถ่ายกลางคืนนะคะ ใครพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจเป็ดไข่ทักมาได้จ้ะเด้อ ท่านใดสนใจเป็ดไข่ทักมานะคะ รอเตรียมพร้อมค่ะเตรียมพร้อม โอ้สวย อืม ลายสวยนะคะลายสวย ลายสวยนะคะนี่ สามร้อยนะคะ ถ้าได้เห็นตะดากมันจะแบบ ขี้ยานแท้จักร้อยจะแววสาม เอาไปใส่หำ อำนาจ เป็ดสามร้อยตัวนะคะจะไปอำนาจนะคะ ไปคืนนี้เลยแมันบอก ไปคืนนี้ เดินทางคืนนี้นะคะไปอำนาจนะคะเป็ดเป็ด เป็ดไข่เป็ดไข่นะคะเป็ดไข่ เป็ดไข่จะไปอำนาจเด้อค่ะเด้อ สวยงามมากค่ะ สวยงาม สวยงามอีหลี สวยงาม เป็ดงามค่ะ เป็ดงาม เป็ดงาม เป็ดงามมากค่ะ ป้าจ๋าต้องขอโทษเด้อที่ให้เบิ่งในแบบลักษณะแบบนี้ เนื่องจากเป็ดเพิ่นตกใจ ขี้ตกใจ เนื่องจากเป็ดขี้ตกใจเนาะค่ะเนาะ สวยๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเป็ดไข่เนาะค่ะ เป็ดกากี เป็ดไข่ นี่สวยงามมากๆนะคะ นี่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  สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็ดสวยค่ะ เป็ดสวย ก็สิบ่อยากเห็นปานใดเนาะค่ะนี่ เตรียมความพร้อมไปอำนาจเจริญนะคะ ไปอำนาจเจริญคืนนี้เนาะค่ะ คืนนี้ เตรียมความพร้อมนี่ มีไก่ ไก่จักพันนะแจ๋ว หรือหรือมีแต่เป็ด บ่ได้ยิน แจ๋วแววไก่จักพัน บ่เอาแต่อันนี้ คือชิวแท้ บ่ เอาแวะไปเอาอันนี้ให้ได้อยู่บ่ เดี๋ยว ไม่ใช่อยากได้ซองจดหมายพินจากน้องฟ้า ถ้ามันผ่านนะแต่ถ้าไม่ผ่านอย่าไม่เป็นไร อยากอยากได้พินน่ะ นี่นี่ คือไปชิวแท้ นี่นี่ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่อยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้องการเป็ด เป็ด ไข่ไล่ทุ่งสนใจทักมาได้เลยนะคะเป็ดจะราคาไม่สูงเหมือนไก่นะคะเป็ดจะราคาไม่สูงเหมือนไก่ทักมาตามคลิปได้เลยนะคะทักมาตามคลิปแล้วก็ให้เบอร์โทรป้าจ๋ามาเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะคะเนี่ยเนี่ย โอ้ไปแบบชิลมากสามร้อย มันเปิดบ่ได้เด้อจ้ะมันสิบิน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากมายขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากมายขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณหลายๆเด้อ ไปแบบชิลมากนะคะสามร้อย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะขอบคุณมากมายค่ะเดินทางปลอดภัยขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณพี่ๆพี่ป้าน้าอาทุกๆบ้านนะคะขอบคุณมากค่ะหวังว่าป้าจ๋าคงจะได้รับใช้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆบ้านเนาะค่ะสวัสดีค่ะ